สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรนะครับ วันนี้ พาท่านผู้ชมมาชมแอปริคอตนะครับผม หรือภาษาฮิบรูว่ามิสมิธ นะครับ ดูครับท่านผู้ชมเต็มต้นครับ ตอนนี้ก็ได้หลายกล่องนะครับ นี่เป็นการแพ็คนะครับ นี่ครับลูกมันก็ประมาณนี้แหละครับสีส้มๆนี่สุกจัดสีแดงอร่อย วันนี้พากันกินข้าวครับ แอปริคอต นี่ก็เริ่มทยอยสุกแล้วครับ ฝั่งนี้ก็สีส้มแล้ว โอเคครับกินข้าวครับท่านผู้ชม
น้ำซ้ำ
มากินข้าว
แห้งปลาแห้งแม็กใส่บ่ ต่อกล้วย
ตอนนี้ดูครับด้านหลังผม เต็มหมดแล้วครับมีแต่ลูก อืม แอปริคอต นี่ครับข้างในมัน หวานเนาะ ติดเปรี้ยวนิดๆ เริ่มสุกแล้วครับ ถ้ากินกับน้ำพริกกะปิเนี่ยจะสุดยอดมาก เต็มต้นเลยครับ แต่ลูกใหญ่ๆครับปีนี้ เพราะว่าเขาคัดขนาดครับเอาคุณภาพครับปีนี้ แต่ก็เสียอย่างเดียวแมลงเจาะครับ ไอ้พวกไหนที่มันออกหัวปีครับหรือว่า ก่อนเพื่อนมันก็จะโดนแมลงโดนแมงวันทอง เจาะ แล้วก็เกิดความเสียหายครับปีนี้น่าเสียดาย อร่อย เปรี้ยวอมหวาน กินมากไม่ได้ครับ กินมากจูด แรงมากครับลูกนี้ กินทีละสองสามลูกพอ กินปิดโลนี่เรียบร้อยครับท่านผู้ชม ไม่ถึงสิบนาทีครับ งานงอก วิ่งเข้าป่าครับ ไม่วิ่งไม่ได้ จุดตรงไหนคือจุดตรงนั้นครับเปลี่ยนกางเกงทันทีครับ แรงครับไอตัวนี้ยาถ่ายครับ สุดยอด เดี๋ยว นี่ครับ แอปพลิคอสนะครับท่านผู้ชม สุดยอดครับ นี่ครับจะเป็นการ packing โดยบาลาไบแทน หนุ่มอุดรอุดรครับ คนเนาะนาบัว สมเศร้านาบัวนะครับ ทำงานจวดจ้าดครับ แต่ว่ามีแต่ลูก จุดๆนะครับ ที่ไม่สวยเราก็ไว้ด้านล่าง ลูกใหญ่ๆไว้ด้านบนนะครับ ครับคุณผู้ชม อร่อยครับ นี่ดูดูน้ำหวาน ทำเสร็จแล้วเราก็ ครอบครับผม ครอบด้วยรีเซ็ตหรือว่าตะข่าย ยืดได้ นี้ก็จะใส่หกกล่องนะครับ หกลิสปัก ดูครับท่านผู้ชม น่ากินมาก นี่อันนี้สุกครับดูครับ นิ่มๆ อือหือ หวานครับ รสชาติคล้ายมะม่วง มะม่วงอกร่องสุกนะครับกลิ่นหอม อือหือ หือ ฮะฮะ อร่อยอร่อยครับ นี่นิ่มๆ ท่านผู้ชม อืม ดูน้ำครับ ว้าสุดยอดมาก นะครับนะครับ อีกประมาณสามกล่องนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก็เต็ม จะประมาณแบบนี้นะครับท่านผู้ชมมีหกกล่องนะครับ หกดิสปัก ก็ประมาณนี้แหละ อันนี้จะเป็นลูกใหญ่ๆครับจัมโบ้ แต่อันนี้ก็ว่าจะได้ราคานะครับ มา ดู บนต้นครับ บนต้นขนาดเก็บแล้วรอบนึงก็ประมาณนี้นะครับ ดกเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไล่มาทีละรอบอีกสองวันอีกวันหนึ่งหรือ ประมาณพรุ่งนี้ แล้วก็จะทำการเก็บอีกรอบเก็บก็เดินไปครับลูกไหนไม่แดง เราก็ไม่เอา นี่ดูครับท่านผู้ชมสุกๆแดงๆแบบนี้ข้างในอู้น่าจะหวาน อืม ยังไม่ถูกมากมันเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน ด้านบนจะสุกหมดแล้วนะครับท่านผู้ชม จากด้านล่างจะไม่สุกครับมันจะไล่แต่ล่างบนลงมาครับ ไล่ลงมาลงไล่ลงมา การคัดเลือกลูกก็ไม่ยากนะครับมีคลิปให้ชมนะครับผมทำคลิปไปแล้วอยู่ในช่องของผม นะครับท่านผู้ชมท่านไหนต้องการชมก็กลับ ย้อนไปดูใหม่นะครับในช่องนะครับท่านผู้ชมโอเค ตอนนี้ก็ ทำก่อน ต่อกัน นี่จะเหลืองเต็มต้นนะครับท่านผู้ชม แดงจริงคืงนะครับ นี่ลูกนี้จะอร่อย กลับบ้านแล้ว ท่านผู้ชมท่านใดชมคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่องสรวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรจากลาไปก่อนครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ